ศาลอาญารัชดาพิพากษาคดีนายอัมพลอายุ 61 ปี หรือเรียกสั้นๆว่าอากง ในข้อหากระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยข้อกล่าวหาว่าส่ง SMS ที่มีข้อความหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ไปยังโทรศัพท์ของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีศาลพิพากษาว่าจำเลยกระทำความผิดจริงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพระราชบัญญัติการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตรา 14 อนุ 2 และ 3 ลงโทษจำคุก 20 ปีทั้งนี้ศาลใช้วิธีอ่านคำพิพากษาผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เนื่องจากไม่สามารถนำตัวจำเลยมาฟังคำพิพากษาได้เพราะน้ำท่วมเรือนจำซึ่งภายในสัปดาห์นี้ทีมทนายความจะขอยื่นประกันตัวจำเลยอีกครั้งโดยตามกรอบของกฎหมายสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายใน 30 วัน นางทศริภูลนวลผู้ประสบภัยน้ำท่วมย่านบางบัวทองยื่นฟ้องศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือสปภ.กับพวกรวม2คนต่อศาลปกครองกลางพร้อมยื่นคำร้องขอไต่สวนฉุกเฉินเพื่อให้ระงับการกู้ถนนสาย 340 และถนนกาญจนาภิเษกระงับการปิดประตูระบายน้ำและเสริมกระสอบทรายตามแนวคลองมหาสวัสดิ์ช่วงรอยต่อกับพื้นที่นนทบุรีเนื่องจากผู้ฟ้องได้รับความเดือดร้อนจากการดำเนินการดังกล่าว กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนภัยฉบับที่ 10 ระบุว่าวันที่ 23-25 พฤศจิกายนนี้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปมีฝนตกชุกหนาแน่นและฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่จึงขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยตามที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มริมน้ำบริเวณจังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูลระวังอันตรายจากภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งส่วนคลื่นลมในอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง 2-4 เมตร